อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ดิฉันจะมานำเสนอเรื่อง Al-hakam ibn hisham อะมีรคนที่ 3 เชิญรับชมและรับฟังได้เลยค่ะ รัชสมัย Al-hakam ibn hisham อัลรอบาดี ฮิจเราะห์ศักราชที่ 180 ถึง 206 หรือคริสตศักราช 796 ถึง 822 Al-hakam ibn hisham ได้ขึ้นดำรงตำแหน่งผู้ครองรัฐอัลอุมาวิยะห์ในแคว้นอัลอันดาลุส ภายหลังที่บิดาได้สิ้นชีวิตในปีฮิจเราะห์ศักราช 180 มีฉายาว่า Al-hakam ที่ 1 และอัลรอบาดี อัลหะกัมดำรงตำแหน่งขณะมีอายุได้ 26 ปี เขามีนิสัยเป็นคนที่เด็ดขาดและเข้มแข็ง เมื่อข่าวการดำรงของเขาไปถึงแอฟริกาเหนือ สุไลมานและอับดุลลอฮ์ผู้มีศักดิ์เป็นลุงและอาของ Al-hakam นั้นก็ได้ก่อการกบฏ สุไลมานรวบรวมไพร่พลส่วนใหญ่จากพวกเบอร์เบอร์ข้ามช่องแคบยิบรอลตาร์และเคลื่อนกำลังเข้าสู่นครโคโดบา แต่สุไลมานก็ได้ล้มเหลวในการเข้าตีนครโคโดบา จึงบ่ายหน้าสู่เขตแดนทางตะวันตก Al-hakam ได้นำทัพของตนไล่ติดตามและสามารถสังหารสุไลมานได้ใกล้กับเมืองบาริดะห์ การกบฏของลุงต่อหลานชายก็ได้จบลงในปีฮิจเราะห์ศักราช 184 ฝ่ายอับดุลลอฮ์อิบนุอัดดาคิน ผู้เป็นอาของ Al-hakam ก็ได้ก่อการกบฏเช่นเดียวกับสุไลมาน อะมีร Al-hakam จึงส่งคนไปยื่นข้อเสนอให้อับดุลลอฮ์เป็นเจ้าเมืองบาลันซียะห์และเตือนว่าถ้าไม่รับข้อเสนอก็จะมีจุดจบเช่นเดียวกับสุไลมาน อับดุลลอฮ์พอใจต่อข้อเสนอดังกล่าว เขาจึงเป็นที่รู้จักในเวลาต่อมาว่า อับดุลลอฮ์อัลบาลันซี การก่อกบฏก็ยุติลงด้วยการใช้เหตุผลและปัญญา มาในปีฮิจเราะห์ศักราช 181 เช่นกัน ชาวมุสลิมลูกผสมระหว่างอาหรับ เบอร์เบอร์ สเปน ที่ถูกเรียกว่าอัลมุวัลลาดูนหรืออัลมุสตะรอบูน ก็ได้ก่อการกบฏภายใต้การนำของอุบัยดะห์อิบนูฮะมีดในนครโทเลโดและยึดเมืองนี้เอาไว้ได้ อะมีร Al-hakam จึงได้ส่งกองทัพภายใต้การนำของอัมรุตซึ่งเป็นมุสลิมลูกครึ่งเช่นเดียวกับพวกกบฏไปปราบปรามและสามารถยึดนครโทเลโดคืนได้ แต่อัมรุสกลับก่อการกบฏเสียเองในภายหลังและนำไพร่พลของตนเพื่อเข้ายึดนครโคโดบา อะมีร Al-hakam จึงส่งกองทัพที่นำโดยอับดุลเราะห์มานบุตรชายของตนออกจากนครโคโดบาโดยแสร้งทำทีว่าจะเคลื่อนพลไปยังเขตชายแดนของอัลอันดาลุสทางตอนเหนือทำให้พวกกบฏชะล่าใจ แต่เมื่อเลยเขตของนครโทเลโด อับดุลเราะห์มานก็นำทัพย้อนเข้าปิดล้อมนครโทเลโดและสามารถเข้าสู่ตัวเมืองและสังหารบรรดาผู้นำของพวกกบฏราว 700 คน การปราบปรามของพวกกบฏก็ได้สิ้นสุดลง สถานการณ์ของพวกศัตรูในทางตอนเหนือ ในปีฮิจเราะห์ศักราช 183 พวกวิซิโกธก็แตกความสามัคคี อัสวาดได้แยกตนเป็นอิสระจากอาณาจักรคริสเตียนทางตอนเหนือ และสถาปนาอาณาจักรนาวาร์มีเมืองบัมบาลูนะเป็นนครหลวงของตน ส่วนอาณาจักรคริสเตียนของพวกวิซิโกธทางปลายสุดของตะวันตกเฉียงเหนือนั้น อัลฟองโซที่ 2 ก็ยังคงปกครองอยู่ โดยมีเมืองยาลิกียะห์เป็นนครหลวง และต่อมาในปีฮิจเราะห์ศักราช 185 หรือคริสตศักราช 801 ลูอิสได้ขึ้นดำรงตำแหน่งกษัตริย์ฝรั่งเศสภายหลังชาลมาญผู้เป็นบิดาได้สิ้นชีวิตลง ลูอิสได้นำทัพเข้าโจมตีเขตตอนเหนือของแคว้นอันดาลุส และยึดครองเมืองบัสลูนะห์ได้ภายหลังข้ามเทือกเขาพีเรนิส อามีรอัลฮะกัมจึงส่งน้องชายของตนให้นำทัพเพื่อขับไล่กองทัพของลูอิส แต่ก็ได้รับความปราชัยอย่างย่อยยับ ในปีฮิจเราะห์ศักราช 187 จึงได้ส่งกองทัพภายใต้การนำของอับดุลมาลิกและอับดุลการีม บุตรชายทั้งสองของมุคีส แต่ทั้งสองก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ ลูอิสต้องการที่จะขยายดินแดน จึงนำทัพเข้าปิดล้อมเมืองดอสซูนะห์ในปีฮิจเราะห์ศักราช 192 แต่อัลฮะกัมได้ส่งอับดุลเราะห์มานบุตรชายของตนให้นำทัพเข้าตีฝ่าการปิดล้อมของพวกคริสเตียนจนแตกพ่ายแพ้ไป ในปีต่อมาลูอิสก็หวนกลับมายังแคว้นอันดาลุสเพื่อรุกราน แต่ก็ปราชัยกลับไปอีกครั้งในปีฮิจเราะห์ศักราช 193 อัลฟองโซที่สองได้นำทัพข้ามแม่น้ำที่เป็นเส้นแบ่งระหว่างเขตแดนของตนกับดินแดนของชาวมุสลิม และนับเป็นครั้งแรกที่อัลฟองโซรุกเข้ามาถึงเมืองกอนบิรอและลิชบูนะห์และยึดครองเมืองทั้งสองพร้อมกับขับชาวมุสลิมออกจากที่นั่น แต่ในปีฮิจเราะห์ศักราชที่ 200 อัลฮะกัมได้ส่งทัพไปยังแคว้นยาลิเกีย ขณะที่พวกคริสเตียนกำลังมีความขัดแย้งภายใน ครั้งนี้กองทัพของชาวมุสลิมก็สามารถสร้างความสูญเสียแก่ฝ่ายคริสเตียน และทำให้การรุกคืบหน้าของพวกคริสเตียนนั้นหยุดชะงักลง ความเห็นของบรรดานักวิชาการต่อท่านอัลฮะกัมอิบนุฮิชาม เรื่องราวของอัลฮะกัมในการปฏิบัติตัวของเขาทำให้ผู้คนฉงนในขณะที่เขาเป็นผู้ปกครองที่รักการละเล่นและความเพลิดเพลิน แต่ในขณะเดียวกันเขาก็เป็นนักญิฮัดผู้กล้าหาญ บรรดานักวิชาการศาสนามีความเห็นว่าบุคคลเช่นอัลฮะกัมไม่เหมาะสมที่จะเป็นผู้ปกครองของผู้คนหรือเป็นผู้นำของชาวมุสลิม และนี่คือความเห็นของนักปราชญ์ผู้ยิ่งใหญ่สองท่านคือ ท่านยะฮยาอิบนุยะฮยาอัลไลซี และท่านตอลูตอัลมุอาฟิรี ความเห็นของท่านยะฮยาอิบนุยะฮยาอัลไลซี ส่วนหนึ่งจากการฟัตวาของเขาคือ อับดุลเราะห์มานอิบนุอัลฮะกัมเคยมองสาวใช้ของตนในเดือนรอมฎอนแล้วมิอาจอดกลั้นได้จึงได้ร่วมหลับนอนกับนาง แต่ภายหลังอับดุลเราะห์มานก็เสียใจต่อการกระทำของตน จึงได้สอบถามถึงการสำนึกผิดของตน ท่านยะฮยาอิบนุยะฮยาก็ตอบว่าท่านจงถือศีลอด2 เดือนติดต่อกัน ท่านตอลูต มุอาฟิรี ได้เรียกร้องให้ปลดอัลฮะกัมออกจากตำแหน่งเพราะไม่มีความเหมาะสมในการปกครองในปีฮิจเราะห์ศักราช 202 หรือคริสตศักราช 817 ช่างตีเหล็กซึ่งเป็นชาวบ้านธรรมดาได้รับซ่อมดาบขององครักษ์คนหนึ่งของอามีรอัลฮะกัม แต่ปรากฏว่าองครักษ์ไม่พอใจผลงานของช่างตีดาบจึงสังหารช่างตีดาบคนนั้นโดยมิชอบ เพราะถือว่าตนเป็นองครักษ์ของผู้ปกครองรัฐ ชาวบ้านที่ไม่พอใจจึงรุมทำร้ายองครักษ์จนเสียชีวิต การลุกฮือของชาวบ้านก็เกิดขึ้น พวกเขาข้ามสะพานและกำแพงเมืองโคโดบาและเข้าปิดล้อมปราสาทของอัลฮะกัม อับดุลการีมหัวหน้าองครักษ์ก็ไม่สามารถตีฝ่าวงล้อมของพวกกบฏได้ อัลฮะกัมจึงใช้ให้อับดุลมาลิกและอับดุลการีมบุตรชายของมุคีต อัลรูมีนำกำลังทหารจำนวนหนึ่งตีฝ่าวงล้อมข้ามสะพานออกไปลอบเผาบ้านเรือนของพวกกบฏทำให้พวกกบฏที่ปิดล้อมจำต้องยกเลิกการปิดล้อมและเร่งรุดไปช่วยดับไฟ Al-hakam ได้มีบัญชาให้ทหารองครักษ์ของตนทำการโจมตีตลบหลังพวกกบฏซึ่งล้มตายเป็นอันมาก Al-hakam ได้รับฉายาว่าอัลรอบาดี เพราะเขาได้นิเทศชาวอัลรอบัตออกจากแคว้นอันดาลุส ชาวอัลรอบัตถูกบังคับให้เดินทางสู่นครฟาสในโมร็อกโก หลังจากนั้นก็เดินทางถึงนครอเล็กซานเดรียในอียิปต์ พวกเขาอาศัยอยู่ในนครอเล็กซานเดรียได้10 ปี พวกชาวเมืองก็แสดงความไม่พอใจ ทำให้อับดุลลอฮ์อิบนุตอฮิร เจ้าเมืองอเล็กซานเดรียจำต้องขับไล่ชาวอัลรอบัตออกจากนครแห่งนี้อีกครั้ง พวกเขาจึงพากันลงเรือมุ่งหน้าออกสู่ท้องทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จนกระทั่งผ่านมายังเกาะครีต และพากันเข้าโจมตีกองกำลังของพวกไบเซนไทน์ซึ่งมีจำนวนเพียงเล็กน้อย และได้สถาปนาอาณาจักรอัลรอบาดียะห์มุสลิมขึ้นที่เกาะครีตในปีฮิจเราะห์ศักราช 212 หรือคริสตศักราช 827 ผู้นำของพวกอัลรอบาดีคืออามิรอิบนุอิซาอัลบัลลูดี อาณาจักรของพวกเขาตั้งมั่นอยู่ที่นั่นราว 100 ปี และถูกพวกไบเซนไทน์ตีคืนได้สำเร็จในปีฮิจเราะห์ศักราช 350 หรือคริสตศักราช 961 เสียชีวิตของท่าน Al-hakam ibn hisham อามีรอัลหะกัมอัลรอบาดีดำรงตำแหน่งผู้ครองนครรัฐแห่งอันดาลุสตลอดระยะเวลาอันยาวนาน นับจากปีฮิจเราะห์ศักราช 180 จนถึงฮิจเราะห์ศักราชที่ 206 คือ 26 ปี เมื่อรู้สึกว่าตนเองใกล้จะจบชีวิตและชราภาพมาก เขาก็ได้เสียใจอย่างมากต่อการกระทำของตนและได้ตำหนิตัวเอง เขาได้ประกาศการเตาบะห์ตัวต่อหน้าผู้คนเมื่อเขากล่าวสุนทรพจน์ในวันศุกร์และวันอีด เขาได้สำนึกผิดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ก็จะดูสายไปคล้ายกับสุภาษิตที่ว่า หลังจากนครบัสเราะห์พังราบพนาสูรมันก็จบลงด้วยดี ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะวะบิลลาฮิตอฟิกวะฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์